สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ โรงเรียนบ้านหนองพรมนะคะ โดยมีครูผู้สอนคือครูอริยาคำพานางค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในบทที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของทศนิยมนั่นเองนะคะ และวันนี้เราก็มาดูว่าการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ เขียนยังไงนะคะ เช่นข้อแรกนะคะอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะอ่าทีนี้เศษหนึ่งส่วนสิบใช่ไหมคะ เราก็ดูว่าสิบเนี่ยมีเลขศูนย์กี่ตัวลูก มีเลขศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแน่นอนนะคะ เราก็ใส่ศูนย์ไว้หนึ่งตัวแล้วก็จุดนะคะ จุดแล้วเลขข้างบนคือเลขอะไรคะ คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ แสดงว่าข้อนี้เศษหนึ่งส่วนสิบก็แปลงเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือ เศษแปดสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ นักเรียนดูเลยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมีเลขศูนย์กี่ตัวคะ มีเลขศูนย์สองตัวแสดงว่าข้อนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งแน่นอนนะคะ และทีนี้นักเรียนดูเลยว่า มันเลขข้างบนคือเลขอะไรคะ แปดสิบเก้าใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็เขียนเลขแปดสิบเก้าไว้เลยนะคะ เขียนแปดสิบเก้าไว้เลย แล้วก็อันนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองแล้วนะคะ เราก็ใส่เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นั่นเองนะคะ หรือ บางคนจะทำโดยวิธีการเช็คเลขศูนย์แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงศูนย์ไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ดึงศูนย์ไปหนึ่งตัว ศูนย์หมดหรือยังคะ ถ้าศูนย์หมดแล้วเราก็ใส่จุดข้างหน้า แล้วก็เติมศูนย์ได้เลย คำตอบก็จะได้เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวอย่างที่สามกันเลย อันนี้คือ แปดพันเก้าร้อยแปด นะคะ ส่วน หนึ่งพัน นักเรียนดูเลย ส่วน หนึ่งพัน มีศูนย์กี่ตัวคะ มีศูนย์ด้วยกันทั้งหมดสามตัว แสดงว่าเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแน่นอนนะคะ และทีนี้อ่านของครูสอนโดยการที่เรา เอ่อ เราลากศูนย์ขึ้นไปเนาะ มีศูนย์สามตัว แล้วก็ลากขึ้นไปศูนย์ไปหาตัวแรก อ่า ศูนย์ไปหาหลักสิบ แล้วก็ศูนย์ไปหาหลักร้อย ทีนี้ศูนย์หมดหรือยังคะ ศูนย์หมดแล้วนักเรียนก็ใส่จุดได้เลย ใส่จุดตัวที่หมดเลย ข้อนี้ก็จะตอบเป็น แปดจุดเก้าศูนย์แปด นะคะ นักเรียนคะ เวลาการอ่านทศนิยมนะลูก เช่นตัวนี้ เราไม่อ่านว่า ศูนย์จุดแปดเก้า นะคะ เราจะอ่านว่า ศูนย์จุดแปดเก้า นะคะ ข้อนี้เหมือนกัน เราก็จะอ่านว่า แปดจุ เก้าศูนย์แปด นะคะ ไม่ใช่ แปดจุดเก้าแปด แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนนะคะ เมื่อกี้เราดูเศษส่วนเป็นทศนิยมใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูทศนิยมในรูปเศษส่วนนะคะ ข้อแรกคุณครูกำหนดให้ทศนิยมมาเป็น ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะคะ ศูนย์จุดแปด แล้วทีนี้นักเรียนดูเลย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ มีแค่หนึ่งตำแหน่งนี้มีตัวเดียวหลังจุดเขาเรียกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แสดงว่าข้อนี้มีส่วนเป็นสิบแน่นอน อ่า มีส่วนเป็นสิบแน่นอนนะคะ เพราะว่าสิบมีศูนย์ตัวเดียว อันนี้ก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วข้างมันเหลือเลขอะไรลูก เหลือเลขแปด นักเรียนก็ตอบข้อนี้เป็นแปดส่วนสิบนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือ สามจุดห้า สามจุดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หลังจุดมีตัวเลขกี่ตัวลูก มีแค่เลขห้าตัวเดียวใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแน่นอน ถ้าหนึ่งตำแหน่งก็คือมีส่วนเป็นสิบแน่นอนนะคะ แล้วข้างบนเหลือเลขอะไรคะ เหลือเลขสามกับเลขห้า นักเรียนก็เติมไปเลยเป็นสามสิบห้าส่วนสิบนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ นักเรียนดู มีตัวเลขหลังจุดกี่ตัวคะ สามตัว อันนี้เขาก็เรียกว่าทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ และอ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เอ่อ ทศนิยมสามตำแหน่งคือมีส่วนเป็น หนึ่งพัน แน่นอน เพราะ หนึ่งพัน มีเลขศูนย์สามตัวนะคะ และตัวเลขที่เหลือคือเหลือเลขเก้า อ่า เราก็เขียนใส่ได้เลยนะคะ ข้อนี้ก็แปลงมาเป็นเศษเก้าส่วน หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ ถ้าอีกข้อหนึ่งในกรณีเช่น สามร้อยแปดสิบเก้าจุดสองห้า อ่า แบบนี้ล่ะคะ แล้วนักเรียนจะทำเป็นเศษส่วนได้ยังไง นักเรียนดูเลยนะคะ อันนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง สองตำแหน่ง มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยแน่นอน ถ้าสองตำแหน่งมีส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ นี่ แล้วตัวเลขเหลืออะไรลูก เหลือสาม แปด เก้า สอง ห้า ก็เติมใส่แบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าข้อนี้ก็แปลงได้เป็น สามหมื่นแปด สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ อ่า เข้าใจไหมคะ ถ้าหนึ่งตำแหน่งมีส่วนเป็นสิบ สองตำแหน่งมีส่วนเป็นหนึ่งร้อย ถ้าสามตำแหน่งมีส่วนเป็น หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการบวกการลบทศนิยมกันเลยนะคะ การบวกการลบทศนิยมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องตั้งจุดให้ตรงกันเสมอ ถ้าเราตั้งจุดไม่ตรงกันนะลูก คำตอบเราจะผิด ผิดแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่ตั้งจุดไม่ตรงกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงแสดงวิธีหาผลลัพธ์ของทศนิยมต่อไปนี้นะคะ อันนี้อ่านว่า หนึ่งจุดสองห้า บวก สิบเก้าจุดแปดสอง นั่นเองนะคะ การที่เราจะตั้งจุดให้มันตรงกันอ่านักเรียนดูเลยครูเขียนมาในรูปแบบนี้ครูทำใส่ตารางนะคะ เพื่อให้นักเรียนดูให้มันง่ายนะคะว่า จะอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะได้ตรงกัน อันนี้คือ หนึ่งจุดสองห้า อ่า หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ตัวต่อมา สิบเก้าจุดแปดสอง นี่นักเรียนตั้งจุดไว้เลยนะคะ แล้วเราก็แค่บวกกันเลยนะคะ ปกติเลยนะคะ เราก็เอาทศนิยมหลักนี้ก่อน เราต้องทำจากทางฝั่งขวามือไปนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ดใช่ไหมคะแปด เออ สองบวกแปดได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ บวกตัวทดหนึ่งได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วหนึ่งบวกกับตัวทดหนึ่งได้สอง แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด นั่นเองนะคะ อีกข้อที่สองนะคะ ก็คือ เก้าลบเจ็ดจุดสองสาม นั่นเองนะคะ บางคนอ่ะก็จะเขียนผิดเลย ก็จะตั้งมาแบบนี้เลยนะคะ เก้า ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา เจ็ด สอง สาม มาแบบนี้ แบบนี้ผิดนะคะ การที่เราจะทำในตัวเลขโดดๆนะคะ ก็คือ เก้า เก้า ก็คือก็จะเป็น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็มีค่าเป็น เก้า เหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูข้อนี้เลยก็คือ เก้า นะคะ จุดศูนย์ศูนย์นะคะ กับ เจ็ดจุดสองสาม เราก็ต้องตั้งจุดให้มันตรงกัน อ่า ในเมื่อตัวลบเรานะคะ ในเมื่อตัวลบเรามีทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนก็ใส่เก้าให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เพื่อในการลบเราง่ายเวลาเราไปยืมนะคะ ทีนี้ ศูนย์ ลบสาม ใช่ไหมคะ ลบไม่ได้เราก็ไปยืมตัวข้างหน้า อ่า ตัวนี้ก็เหลือ เก้า นะคะ ตัวนี้ก็เหลือ แปด นั่นเอง เป็นการลบธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็จะได้ สิบ ลบสาม เหลือ เจ็ด ใช่ไหมคะ เก้า ลบสอง เหลือ เจ็ด แล้วก็ แปด ลบเจ็ด เหลือ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ใช้ตั้งจุดให้มันตรงกัน อ่า นะคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นั่นเองนะคะ หรือบางคนกลัวตัวเองสับเพ่านะคะ ก็คือนักเรียนก็เอาสองบรรทัดนี้บวกกัน นะคะ ในการตรวจคำตอบ เอาตัวนี้บวกกันนะคะ แล้วมันก็จะได้เป็นตัวตั้งนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกันเลยนะคะ สรุปการบวกการลบทศนิยมนะคะ ก็คือเราต้องตั้งจุดให้มัน ตรงกันนะคะ และก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ หลักทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนเสมออยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องตั้งจุดให้มันตรงกันนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าทศนิยมเอ่อหนึ่งตำแหน่งนะลูก ถ้าหนึ่งตำแหน่งจะมีทำเป็นเศษส่วนก็คือมีส่วนเป็นสิบ อ่าถ้าทศนิยมสองตำแหน่ง นะคะ ก็จะมีส่วนเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ และถ้าสามตำแหน่งนะลูกอ่าเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ก็จะมีส่วนเป็น หนึ่งพัน อ่าแล้วก็ตัวเลขเหลือแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในเล่มเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ให้ทำเพียงสามหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนคนใดที่ทำเสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งคุณครูในแชทส่วนตัวหรือในกลุ่มก็ได้นะคะ และ เราใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ให้นักเรียนรีบส่งงานเลยนะคะ ใครที่ไม่ส่งงานเลยก็ไม่มีคะแนนให้นะคะ สำหรับคนใดที่ฟังไม่ทันนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาหาคุณครูได้เสมอเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ